สวัสดีครับ วันนี้มาอัปเดตกันสั้นๆ แต่สำคัญมากๆ เพราะตอนนี้สิ้นสุดความสงสัยจบการรอคอยคำตอบกันมาอย่างยาวนานครับ โดยในงาน WWDC สองพันยี่สิบสอง ของปีนี้ Apple เปิดตัว iOS 16 แล้วครับ ที่สำคัญประกาศกันให้ทราบทั่วโลกแล้วว่า iPhone รุ่นไหนที่อัปเดตเป็น iOS 16 ได้ รุ่นไหนได้ไปต่อไม่ต้องรอลุ้นกันแล้วครับ เพื่อนๆ สามารถดูรายชื่อรุ่นของ iPhone ที่สามารถอัปเดตเป็น iOS 16 ได้ ตามที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เรียกว่าการอัปเดตครั้งนี้มีช็อกเลยครับ เพราะตัด iPhone เอส อี รุ่นแรก iPhone หก เอส iPhone หก เอส Plus iPhone เจ็ด และ iPhone เจ็ด Plus ออกไปเลย รองรับตั้งแต่ iPhone แปด ขึ้นไป สำหรับเพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นที่ไม่ได้ไปต่อ อัปเดตไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ ยังคงสามารถใช้ iPhone ได้ตามปกติเหมือนเดิม เหมือนที่เคยเป็นมาใช้ฟังก์ชันต่างๆได้ครบเหมือนเดิม เพียงแต่จะไม่ได้ใช้ฟังก์ชันใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาใน iOS 16 เท่านั้นครับ เพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนกันบ้าง ได้อัปเดตกันต่อไหม คอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ปีหน้าเรามาลุ้นกันต่อว่าเครื่องรุ่นไหนจะได้อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ด กันครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลรีวิวและการทดสอบ iOS 16 ใหม่ล่าสุด มีฟีเจอร์ใหม่อะไรน่าใช้ มีความสามารถใหม่อะไรที่โดนใจ เร็วแค่ไหน ประหยัดแบตเตอรี่หรือไม่ ติดตามกันได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ